แมนยูส่อแห้วเป้าหมายเทนฮากเหตุเตรียมลู่ทางซบลิเวอร์พูลไว้แล้ว แฟนผีเซ็งแมนยูไนเต็ดส่อวืดแข้งเป้าหมายเอริกเทนฮากหลังเจ้าตัวเตรียมลู่ทางมาลุยพรีเมียร์ลีกอังกฤษกับลิเวอร์พูลแล้ว ฟุตบอลสื่อลูกหนังของเนเธอร์แลนด์รายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังพรีเมียร์ลีกอังกฤษส่อแววพลาดการคว้าตัวยูเลียนทิมเบอร์กองหลังอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมทีมชั้นนำในศึกเอเรดิวิซีลีกมาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้แล้ว ยูเลียนทิมเบอร์วัย 21 ปีเคยมีข่าวว่าเอริกเทนฮากกุนซือแมนยูไนเต็ดสนใจคว้าตัวมาร่วมงานตั้งแต่ตลาดนักเตะช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนื่องจากเล่นได้ทั้งปราการหลังและแบ็คขวาแต่เจ้าตัวเลือกต่อสัญญากับอาแจ็กซ์จนถึงปี 2025 และรักษาโอกาสติดทีมชาติเนเธอร์แลนด์ไปลุยศึกฟุตบอลโลก 2022 ที่กาตาร์แทนแม้แมนยูไนเต็ดมีข่าวว่ายังสนใจยูเลียนทิมเบอร์แต่ล่าสุดแหล่งข่าวระบุว่าเจ้าตัวอาจย้ายมาค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกอังกฤษกับลิเวอร์พูลแทนเนื่องจากเจอร์เก้นคล็อปกุนซือหงส์แดงก็ให้ความสนใจเช่นกันและแฟนสาวของแนวรับรายนี้ก็กำลังมองหาบ้านพักในแถบเมอร์ซี่ไซด์อยู่ด้วยเพื่อเตรียมตัวย้ายมาอาศัยอยู่ในเมืองผู้ดีรายงานยังบอกอีกว่ายูเลียนทิมเบอร์พร้อมย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากอาแจกสอช่วยแชมป์เอเรดิวิซีลีกซึ่งเวลานี้รั้งอันดับ 2 ตามหลังจากฝูงเฟเยนูร์ดถึง 8 แต้มในขณะที่เหลือ 5 นัดสุดท้ายโดยคาดว่าค่าตัวจะอยู่ที่ประมาณ 50 ล้านปอนด์ 2,150 ล้านบาท